สามอันดับการรักษาแบบ day surgery ที่เราไม่ต้อง admit ในโรงพยาบาลก็สามารถเคลมประกันแบบ IPD ได้ แต่คนสงสัยว่า day surgery คืออะไร day surgery คือการผ่าตัดใหญ่แบบไม่นอนโรงพยาบาล โดยเราจะใช้เครื่องมือพิเศษค่ะ เพื่อทำการรักษาแล้วผู้ป่วยก็สามารถกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้เลย ตามอันดับการรักษาแบบ day surgery ที่เราพบได้บ่อย อันดับแรกก็คือการส่องกล้องเพื่อตรวจดูกระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วรอดูอาการประมาณ สามสิบ นาที เราก็สามารถกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้เลย อันดับที่สองค่ะก็จะเป็นการส่องกล้องเพื่อดูลำไส้ใหญ่นั่นเอง ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที และสังเกตอาการประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เมื่อไม่พบความผิดปกติเราก็สามารถกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้เลยค่ะ อันดับที่สามเลยค่ะ ก็จะเป็นการผ่าต้อกระจก ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบถึงหนึ่ง ชั่วโมง และสังเกตการประมาณ สามสิบถึงหนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็กลับบ้านไปพักฟื้นได้เลย คำถามคาใจหลายๆคนเมื่อเราไม่ได้แอดมิดในโรงพยาบาลแบบนี้เราจะสามารถเคลมประกันได้ไหม สามารถเคลมได้นะคะ เป็นเงื่อนไขที่ระบุไว้ในกรมธรรม์อยู่แล้ว เมื่อถ้าเรามีการผ่าตัดใหญ่แบบไม่ได้นอนโรงพยาบาลเราสามารถเคลมประกันได้ปกติในหมวดเหมาจ่ายนั่นเองค่ะ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถเคลมครั้งนี้ได้หรือไม่ ถ้ามันเป็นการรักษาที่ไม่เร่งด่วน สามารถให้โรงพยาบาลทำเรื่อง pre-claim กับบริษัทก่อนได้เลย เพื่อเป็นการตรวจเช็คสิทธิ์เราก่อน และเมื่อบริษัทประกันอนุมัติความคุ้มครองมาให้เราเราค่อยไปทำการรักษาโดยไม่ต้องสำรองจ่ายได้เลยค่ะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามช่องแพนไว้ด้วยนะคะ แต่ถ้าอยากปรึกษาในเรื่องของประกันสุขภาพอยากได้ตัวแทนบริการสามารถทักเข้ามาหาแพนได้ที่ช่องทางนี้เลย